ไอริน
อันนี้เห็นเครื่องบินไหมคะ
เห็นค่ะ มีหลายลำเลยนะมีเยอะมาก แม่มาหันกล้องมาจะพูด
ในโซนปั่นจักรยานนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่ได้เตรียมจักรยานนะฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้ไอรินจะมาปั่นจักรยานที่สนามบินค่ะ ตอนนั้นไอรินไม่ได้ใส่ safety ไอรินล้มเลย หัว หนักแตกเลย
รอพอคอย support แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
ตรวจเช็คนะครับ เราเองก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไร
ว้าอ๋อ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 
ต่างๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปหาที่จอดกันเลย สวัสดีครับ
โอ้รถเยอะนะเยอะเลยอ่ะ
วันนี้วันหยุดรถเยอะมาก แล้วฝนก็ไม่ตกด้วยไง
ตามเขาไป
อ๋อ โอ้ยคราวก่อนเรามาไม่มีรถเลยอ่ะวันนี้รถเยอะมากเลยค่ะ
เอ๊แต่น้องไอริน
โอ้รถเยอะเลยค่ะ
นี่ตรงนี้ก็มีพ่อตรงนู้นก็มีอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปจอดหาที่จอดใกล้ๆลูก
ทำไมอ่ะ
น้องลินตื่นเต้นหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นไอรีนใส่ชุดเอลซ่าใช่ไหมและไอรีนมาตีลังกากางเกงหลุดเลยตอนเด็กๆตอนนั้นน่ะ
ใช่ ตอนเด็กๆก็น้องไอริน โอเค สวัสดีครับ ก็เรามาทางเข้านะครับ เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ระเบียบการใช้บริการนะครับ เห็นไหมว่าจะมีรายละเอียดคลาสเรียนนะฮะของน้องๆนะครับ ก็จะมีเลเวลนะฮะเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงเลเวลที่หก ก็จะมีน้องๆที่ผ่านหรือว่า ได้รับรางวัลนะฮะในเรื่องของ การปั่นจักรยานนะครับ จุดนี้ก็ จะเป็นโซนที่น้องๆปั่นกันนะครับ เช้านี้ น้องๆยังไม่เยอะ น้องไอรินเดี๋ยวเราจะไป ยืมจักรยานพี่เขานะ
ไปเลยครับ
เก่งอ่ะ
ไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไหนน้องจะเอาคันไหนลูก น้องลินจะถึงไหม
ให้เดี๋ยวให้พี่
อ่ะหนูลองตรงนี้สิ
อ่า
สน้อยหมวกแขวนราวตรงนั้นลูก อ่ะหนูลองคันนี้สิลูก
อ่าไอรินลองดูซิ
น้องลินลองขึ้นดูสิคะ ลองลองขึ้นดูสิถนัดไหมได้ไหม
อ่าได้
พอดีไหมคะ
ได้ไหมคะโอเคเลยพอดีเลย
โอเคค่ะ
โอเคโอเค
อ๋อโอเคค่ะไปเลยรอบเลยรอบนึงเลยนะ ไปเลยค่ะ
ใส่ชุดกาดนะ
ไอรินไอรินเดี๋ยวลูกไอรินไอรินมาใส่ชุดก่อน มาใส่ชุดก่อน
หนึ่ง
ใส่ safety ก่อนลูก ให้พ่อใส่ให้ มา
จักรยานนอนเลย
เอาจักรยานวางไว้ก่อน เอานอนลงเลยลูกเบาๆมาใส่ safety ก่อนเดี๋ยวมันเจ็บ อ่ะให้พ่อใส่ให้
พ่อใส่เข่า
ใส่เข่าใส่แขนหมดเลย มันจะได้ไม่เจ็บ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวเจ็บ
อืมกำ
ไปเลยค่ะ
โอเคไปนะ Okay.
ไปเริ่ม
ถ่ายรูปหน่อยสิ นู่นเลย
ดูนางมาละ
โอ้ปล่อยมือด้วยเหรอ เอาจักรยานขึ้นมา
พี่เขาจะเปิดแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว พี่เขาเปิดสนามแล้วค่ะ <laughs> จักรยาน เตรียมตัวเตรียมตัว ไปเลยค่ะขับขึ้นไปเลย
อ่าอย่างนั้นแหละค่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปไป
ขึ้นได้ไหมลูกดูเพื่อนด้วยนะอ่ะหนูเข็นขึ้นค่ะ อ่ะเข็นขึ้นไป แล้วก็อ่าแล้วให้เพื่อนไปก่อนก็ได้อ่าแล้วน้องก็ไป น้องปั่น ปั่นไปตามเพื่อนเลยค่ะ ระวังด้วยนะรู้จักกำเบรกด้วยนะคะ ให้พี่ไปก่อนให้เพื่อนไปก่อนแองลีไม่ต้องไปใกล้เพื่อน ให้เพื่อนไปก่อนห่างๆห่างๆห่างๆกัน อ่ะไปหนูไปค่ะ ไปเลย ถ้าหนูคิดว่าหนูจะขึ้นไม่ไหวหนูลงจากรถแล้วก็เข็นเอา แต่ต้องดู
แม่เมื่อกี้เอลิน
ต้องดูเพื่อนข้างหลังด้วยนะคะ
ขึ้นเนินได้ด้วย
หนูปั่นเร็วไง ถ้าหนูปั่นเร็วมันก็จะขึ้นเนินได้ ถ้าปั่นเร็วตั้งแต่แรกมันก็จะขึ้นได้ ต้องปั่น ถ้าจะขึ้นเนินต้องปั่นให้ให้เร็ว เฮ้ยลูก ล้ม
เออเล็กๆตรงนี้ก็ได้แต่ฟ้าใสแค่ยังไม่เคยลองเฉยๆ เอองั้นงั้นฟ้าใสก็
น้องอลินถ้าอลินจะขึ้นเนินน้องอลินก็ปั่นเร็ว แต่ถ้าขึ้นไม่ไหวหนูต้องลงจากจักรยานแล้วก็เข็นเอานะลูก
หรือว่าให้มาจะไปเช่าจะยืม
กำเบรกด้วยนะคะ
จักรยานแบบนี้มันจะทำให้เราดูดิมันแรงไง เออลองไหมล่ะเห็นไหมพี่เขาไม่ว่านะ
มันลื่นอ่ะ ลื่นแน่เลย
ไปแล้วหนู
ตรงนั้นเขาเคยล้มเขาก็เลยกลัวเขาก็เลยต้องคอยคอยขึ้น เข็นขึ้นเอา ปั่นเลยค่ะ ปั่นลงเลย ปั่นลงเลยแล้วหนูก็กำเบรก <laughs> น้องไอรินปั่นต้องดูเพื่อนข้างหลังด้วยนะคะลูก อ่ะพักเหนื่อยก่อน พัก จักรยานไป
ขอบคุณค่ะยกมือไหว้ด้วยนะสวยๆ ทำยังไง อ่ะไอรินมา
เก็บให้เรียบร้อยลูก
ทำเองลูก อ่า
แต่ระวังรถก่อนค่ะรอพ่อก่อน ระวังรถด้วย น้องลินจะกลับแล้วค่ะ ปั่นจักรยานเสร็จแล้ว ไอรินไอรินลูก อย่าเพิ่งออกไปนะรถนะรอพ่อก่อน
อุ้ยตัวนี้
โอ้โห
ดังนะเนี่ย
ดู
อันนี้สนามใหญ่ไงคะลูก
โคตรนาน
อืม
ที่ผู้ใหญ่เขาก็จะมาปั่นกัน
แต่ตอนเด็กๆไม่ยุ้ยพาไอรินมานะ
โอ้ยหนูยิ้มหนูแย้มหรือเปล่านั้น
ใช่ค่ะ ดูน้องมาปั่น โอ้ นี่เลย ดูน้องมาปั่นกัน โอ้จักรยานตั้งหลายคันดูเขาขึ้นรถ
ทำเป็น
พาครอบครัวมา นี่เลย
แล้วค่ะ ช่วงสายๆก็จะมีคนมาปั่นจักรยานค่อนข้างเยอะนะฮะ เราก็ต้องมาแต่เช้านะครับ แต่โซนสนามเด็กเนี่ย จะเปิดช่วงประมาณแปดโมงครึ่งนะฮะหมายถึงว่าโซนที่เป็นเนินนะครับ แต่ถ้าเป็น โซนปั่นรอบนอกอะไรเนี่ยปั่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ไงจริงๆแล้วเราก็มาก่อนดีแล้วนะครับ จะได้เตรียม
แม่
แล้วก็เลือกจักรยานได้นะครับก็
ถึงบ้านแล้วแม่ไปนอนเล่นอยู่ข้างล่างกับไอรินโอเคไหม
พี่เจ้าหน้าที่เขาจะ support อยู่แล้วนะครับ โอเค เราไปหาอะไรกินก่อน บ๊ายบาย